สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับอุบัติเหตุของสายการบิน Asiana Airlines เที่ยวบินที่ สองหนึ่งสี่ ซึ่งเกิดเหตุเครื่องบินพุ่งชนเข้ากับเขื่อนกั้นน้ำทะเล ขณะทำการลงจอดที่สนามบินในซานฟรานซิสโกเมื่อปี สองพันสิบสาม ทำไมเครื่องบินที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานจึงเกิดอุบัติเหตุก่อนการลงจอดได้ ทั้งๆที่มีนักบินประสบการณ์สูง และเป็นกัปตันทำการบินอยู่ในขณะนั้นถึงสองคน เรื่องราวของเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ วันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันสิบสาม Asiana Airlines เที่ยวบินที่ สองหนึ่งสี่ มีกำหนดการออกเดินทางจากกรุงโซลในประเทศเกาหลีใต้ มุ่งหน้าสู่ซานฟรานซิสโกในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ ทำการบินในวันนี้ ในเที่ยวบินนี้มีนักบินทำการบินถึง สี่ คน เพื่อคอยเปลี่ยนกะการทำงานในระหว่างทำการบิน และในจำนวนทั้งหมดนี้เป็นกัปตันถึง สาม คนด้วยกันได้แก่กัปตันลีคังกุก จะทำการบินคู่กับกัปตันลีจองมิน และนักบินอีกสองคนคือ กัปตันลีจองโจ และนักบินผู้ช่วยบงดองวอนจะทำงานร่วมกัน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สามร้อยเจ็ด คน ก็ได้ออกเดินทางตามกำหนดการ เที่ยวบินนี้จะใช้เวลา สิบ ชั่วโมงในการเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อเดินทางสู่ซานฟรานซิสโกการเดินทางในวันนี้ เหตุการณ์ทุกอย่างดูเป็นปกติดี เที่ยวบินนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งเที่ยวบินที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ ก็ได้เดินทางเข้าใกล้สนามบิน นักบินเตรียมตัวลงจอดที่สนามบินตามปกติ หน้าที่การบังคับเครื่องบินลงจอดในวันนี้ เป็นหน้าที่ของกัปตันลีคังกุก ขณะที่กัปตันลีจองมินทำหน้าที่เป็นนักบินผู้ช่วยคอยตรวจสอบการทำงานของเครื่องบินในระหว่างทำการลงจอด ในขณะที่เที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ กำลังเลี้ยวครั้งสุดท้ายเพื่อเดินทางเข้าสู่รันเวย์ นักบินทั้งสองคนก็ได้ตรวจสอบรายการตาม checklist เสร็จเรียบร้อย เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่รันเวย์ สองแปด แอล ในเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ในทันใดนั้นเอง สัญญาณเตือนของระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินก็ได้ดังขึ้น มันส่งเสียงเตือนว่า เครื่องบินบินอยู่ต่ำเกินไปถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้ เครื่องบินอาจจะตกลงสู่ทะเลก่อนจะถึงสนามบินอย่างแน่นอน กัปตันลีจองมิน ซึ่งขณะนั้นทำหน้าที่เป็นนักบินผู้ช่วย จึงพยายามเข้าบังคับเครื่องบินแทนกัปตันลีคังกุก เขาทำการเร่งเครื่องอย่างสุดกำลังเพื่อทำการบินขึ้นใหม่อีกครั้ง เขาเกือบทำสำเร็จ แต่สุดท้าย บริเวณส่วนหางของเครื่องบินก็ได้กระแทกกับเขื่อนกั้นน้ำทะเลของสนามบิน จนทำให้ส่วนท้ายลำตัวของเครื่องบินได้เกิดฉีกขาด และเครื่องบินก็ได้ถลายไปตามทางจนหยุดอยู่ที่ข้างรันเวย์ ทันทีที่เครื่องบินหยุดนิ่ง การเริ่มต้นอพยพผู้โดยสารจึงเริ่มต้นขึ้น ปัญหาแรกที่ลูกเรือต้องพบคือ เครื่องบินกำลังมีไฟลุกไหม้ พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะถ้าหากช้าเกินไป เครื่องบินก็อาจจะเกิดการระเบิดขึ้นได้ และคงจะมีความสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็พบกับอีกหนึ่งปัญหาตามมาคือ สไลด์ฉุกเฉินในบางประตูของเครื่องบิน มันไม่ถูกกางออกมา ซึ่งเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด จะมีประตูทั้งหมด แปด ประตู ทุกประตูจะมีทางสไลด์สำหรับการอพยพในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น แต่สำหรับเที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ การกระแทกที่รุนแรงทำให้สไลด์ฉุกเฉินเกิดความเสียหาย มันถูกกางออกมาเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้น การอพยพผู้โดยสารจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้น ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและทีมกู้ภัยก็ได้เดินทางเข้ามาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาต้องเร่งช่วยเหลือผู้โดยสารที่อพยพออกมาจากเครื่องบิน และเขาควบคุมไฟที่กำลังลุกไหม้เครื่องบิน ไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ ซึ่งทีมกู้ภัยได้เร่งนำตัวผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน ห้าสิบ คน โดยมี หก คนถูกโยนออกไปทางด้านหลังของเครื่องบิน ในขณะที่ส่วนท้ายลำตัวของเครื่องบินได้เกิดฉีกขาด และยังมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดจำนวน สาม คนด้วยกัน ซึ่งทั้ง สาม คนเป็นเด็กนักเรียนมัธยมจากประเทศจีน ที่กำลังจะเดินทางไปเข้าแคมป์ภาคฤดูร้อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมสืบสวนจากหน่วยงาน เอ็น ที เอส บี ก็ได้เดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ และทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของสนามบิน พวกเขาพบว่าหลังจากที่เครื่องบินได้กระแทกกับเขื่อนกั้นน้ำทะเล ส่วนท้ายลำตัวได้ถูกฉีกขาดออก หลังจากนั้นเครื่องบินก็ได้มีการหมุนควง และส่วนท้ายก็มีการยกตัวขึ้น สามสิบ องศา ก่อนจะกระแทกลงกับพื้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ยังโชคดีที่ถูกจับภาพได้โดยกล้องวงจรปิด อย่างน้อยมันก็ทำให้ทีมสืบสวนพอจะรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นในช่วงสุดท้ายของเที่ยวบินนี้ ทีมสืบสวนได้ทำการตรวจสอบเศษซากลำตัวของเครื่องบิน และเก็บเอกสารภายในห้องนักบินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Approach Chart หรือแผนการเดินทางที่นักบินได้ใช้ในเที่ยวบินนี้ รวมถึงประวัติข้อมูลของนักบินทั้งหมด นำไปตรวจสอบโดยทันที ขณะที่กล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินก็ถูกเก็บกู้เพื่อนำไปถอดรหัสอีกด้วย แต่จากภาพหลักฐานของกล้องวงจรปิดที่พวกเขาได้เห็นมาแสดงให้เห็นว่า เครื่องบินกำลังบินเข้าสู่สนามบินในความสูงที่ต่ำเกินไป เหตุการณ์ในครั้งนี้มันคล้ายกับเหตุการณ์ของเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสายการบิน British Airways เที่ยวบินที่ สามสิบแปด ซึ่งตกก่อนจะถึงรันเวย์ในกรุงลอนดอนเมื่อ หก ปีก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดจากเครื่องยนต์ล้มเหลวเนื่องจากเกิดน้ำแข็งในน้ำมันเชื้อเพลิง ทีมสืบสวนสงสัยว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันจะซ้ำรอยกับเที่ยวบินที่ สามสิบแปด ของ British Airways หรือไม่ แต่จากการตรวจสอบภายในเครื่องยนต์ ทีมสืบสวนกลับไม่พบว่ามีความผิดปกติอะไรที่บริเวณเครื่องยนต์ มันยังคงทำงานได้ตามปกติ แต่พวกเขาก็ต้องรอข้อมูลยืนยันจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินที่ถูกนำไปถอดรหัสออกมาให้ได้เสียก่อน นอกจากนี้สภาพอากาศในวันที่เกิดเหตุยังปลอดโปร่ง ทัศนวิสัยดีเยี่ยม เรื่องของสภาพอากาศไม่น่าจะส่งผลอะไร ที่จะสามารถทำให้เที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ เดินทางไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ทีมสืบสวนจึงเข้าสอบถามกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ เกี่ยวกับสถานการณ์ก่อนที่เที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรก็ได้แจ้งว่า ก่อนเกิดเหตุ นักบินไม่ได้แจ้งเหตุฉุกเฉินหรือความผิดปกติอะไรเข้ามา แต่มันมีปัญหาเล็กน้อยที่รันเวย์ เนื่องจากในขณะนั้นมีการซ่อมแซมระบบนำร่อง ไอ แอล เอส ของรันเวย์ สองแปด แอล อยู่พอดี จึงทำให้มีการปิดสัญญาณนำร่อง รวมถึงสัญญาณ glide slope ซึ่งจะเป็นสัญญาณที่จะนำเครื่องบินลงจอดที่รันเวย์ ในกรณีที่นักบินใช้ระบบออโต้ไพลอตทำการลงจอด ตามปกติแล้ว หากที่สนามบินปลายทางมีทัศนวิสัยไม่ค่อยดีมากนัก นักบินอาจจะมีการใช้ระบบออโต้ไพลอตสำหรับการลงจอดที่สนามบิน ซึ่งเครื่องบินจะมีการจับสัญญาณ glide slope ที่ปล่อยออกมาจากปลายรันเวย์ และค่อยๆลดระดับในมุมลงจอดที่เหมาะสม จนกระทั่งเครื่องบินลงจอดเองที่รันเวย์ มันค่อนข้างปลอดภัย แต่สำหรับในวันนี้ ระบบนำร่องของรันเวย์ สองแปด แอล ถูกปิดการใช้งาน นักบินจำเป็นที่จะต้องนำเครื่องลงจอดด้วยตัวเอง โดยไม่มีสัญญาณนำร่อง แต่ทีมสืบสวนก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เนื่องจากในตอนนั้น สภาพอากาศปลอดโปร่ง และมีทัศนวิสัยเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร มันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการลงจอดด้วยตัวเองของนักบินที่มีประสบการณ์สูงทั้งสองคน นอกจากนี้จากการตรวจสอบการเดินทางเข้าสู่สนามบินในซานฟรานซิสโก ทีมสืบสวนก็พบว่า ตามปกติแล้วที่สนามบินซานฟรานซิสโก จะมีการจราจรที่หนาแน่นเป็นประจำอยู่แล้ว การเดินทางเข้าออกที่สนามบินแห่งนี้จะมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่บ้างคือ นักบินที่กำลังเดินทางเข้าสู่สนามบิน จะต้องเดินทางเข้ามาในลักษณะที่มีความสูงมากกว่าปกติ และจะต้องลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วสำหรับการลงจอดที่สนามบิน เพื่อให้ทันต่อการจัดการจราจรที่หนาแน่นของสนามบิน ซึ่งมันอาจจะสร้างความท้าทายให้กับนักบินเล็กน้อย ถ้าเป็นเช่นนั้น นักบินของเที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ ประสบปัญหาอะไรเกี่ยวกับการบินเข้าสนามบินที่ท้าทายเช่นนี้หรือไม่ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ข้อมูลจากกล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ก็ถอดรหัสออกมาได้พอดี ทีมสืบสวนจึงนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์โดยทันที พวกเขาได้นำข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินนำไปทำแบบจำลองของเที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ ที่เกิดเหตุขึ้นในวันนั้น และนำมันมาวิเคราะห์ร่วมกับเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน เพื่อที่จะทำการตรวจสอบว่า การกระทำของนักบินในช่วงเวลานั้น ส่งผลอย่างไรกับเครื่องบินบ้าง ข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลการบินเผยให้เห็นว่า เหตุการณ์ทุกอย่างก่อนการลงจอด เครื่องบินยังคงทำงานได้ตามปกติดี ทั้งเครื่องยนต์และระบบควบคุมการบินไม่มีความผิดปกติใดๆ แต่มันกลับมีจุดน่าสังเกตอยู่หนึ่งอย่าง ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะลดระดับเข้าสู่สนามบิน กัปตันลีคองกุกพบว่า เครื่องบินมีการลดระดับที่ช้าเกินไป จึงทำให้เขาเพิ่มอัตราการลดระดับของเครื่องบินให้เร็วมากขึ้น แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เขาไม่ได้บอกกับนักบินผู้ช่วยว่า ตัวเขากำลังจะทำอะไร ตามปกติแล้ว นักบินคนใดจะทำอะไรเกี่ยวกับระบบควบคุมการบิน เขาจะต้องบอกสิ่งที่กำลังกระทำให้กับนักบินคนอื่นได้รับรู้ด้วย เนื่องจากนักบินคนอื่นจะได้ทราบถึงสถานการณ์ของเครื่องบินที่จะต้องเผชิญอยู่ในขณะนั้น พวกเขาจะได้ร่วมกันตรวจสอบการทำงานของเครื่องบินได้อย่างถูกต้อง การไม่บอกถึงการกระทำของกัปตันลีคองกุ๊กมาแสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านการสื่อสารระหว่างนักบินทั้งสองคน หลังจากนั้น เครื่องบินก็มีการลดระดับลงมาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเหลืออีก เก้าสิบ วินาทีก่อนจะถึงรันเวย์ กัปตันลีคังกุ๊กก็ได้ทำพลาดอย่างง่ายๆอย่างไม่มีเหตุผล เขาได้ทำการเลือกให้เครื่องบินเข้าสู่โหมด เอฟ แอล ซี เอช หรือโหมดเปลี่ยนแปลงความสูงของเครื่องบิน ทันทีที่เข้าสู่โหมดนี้ เครื่องบินจะบินไปตามความสูงที่ได้ตั้งค่าเอาไว้ โดยในเที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ เมื่อกัปตันลีคังกุ๊กเปิดโหมดนี้ขึ้นมา เครื่องบินก็มีการไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูง สามพัน ฟุต ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น เนื่องจากเครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สนามบินอยู่แล้ว ทันทีที่เครื่องบินกำลังเชิดหัวเพื่อทำการบินขึ้น กัปตันลีคังกุ๊กจึงได้รีบลดกำลังของเครื่องบินลงจนเหลือต่ำสุด และมันก็เป็นอีกครั้งที่ตัวเขาไม่ได้แจ้งให้นักบินผู้ช่วย คือกัปตันลีจองมิน ทราบถึงการกระทำที่ตนเองได้ทำอยู่ในขณะนั้น หลังจากนั้นเครื่องบินก็ลดระดับลงไป พร้อมกับกำลังของเครื่องยนต์ที่เกือบจะไม่ทำงาน และมันก็ส่งผลให้เครื่องบินที่มีแรงขับไม่เพียงพอ ลดระดับลงมามากเกินไปจนไปไม่ถึงรันเวย์ เมื่อทีมสืบสวนได้ฟังเทปบันทึกเสียงในห้องนักบิน และการกระทำของนักบินทั้งสองคน มันก็ยิ่งทำให้ทีมสืบสวนมีความสงสัยมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ทำไมนักบินที่มีประสบการณ์สูงทั้งสองคน จึงปล่อยให้ความผิดพลาดง่ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ และทำไมพวกเขาจึงไม่แก้ปัญหา มันเหมือนกับว่า พวกเขาแค่นั่งดูมันเฉยๆ และปล่อยให้เหตุการณ์เลยเถิดจนถึงขั้นวิกฤต ทีมสืบสวนจึงได้เชิญกัปตันลีคังกุ๊กมาสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งกัปตันได้เล่าว่า เขารู้สึกมีความกังวลสำหรับการลงจอดที่ซานฟรานซิสโกในวันที่ไม่มีระบบนำร่องและต้องทำการลงจอดด้วยตัวเอง มันจึงทำให้เขาทำพลาดโดยการเปิดโหมด เอฟ แอล ซี เอช ขึ้นมา แต่ตัวเขาก็รีบแก้ไขสถานการณ์ โดยการลดกำลังของเครื่องยนต์ลง เพื่อให้เครื่องบินลดระดับเข้าสู่สนามบินต่อไป คำตอบของกัปตันยิ่งทำให้ทีมสืบสวนเกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีก การลงจอดด้วยสายตาของนักบินในวันที่มีสภาพอากาศปลอดโปร่งมันไม่ใช่เรื่องยาก และมันควรที่จะเป็นเรื่องพื้นฐานที่นักบินต้องถูกฝึกมาอยู่แล้ว แม้ว่าการลงจอดในซานฟรานซิสโกอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงกับนักบินที่มีประสบการณ์สูงอย่างตัวเขา ทีมสืบสวนจึงทำการตรวจสอบประวัติของนักบินทั้งสองคนอย่างละเอียดและก็ได้พบว่า ในความเป็นจริงแล้วการบินในวันนี้เป็นการบินเพื่อทดสอบกัปตันคนใหม่ของเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นก็คือกัปตันลีคังกุกโดยมีกัปตันลีจองมินซึ่งนั่งอยู่ตรงที่นั่งของนักบินผู้ช่วยทำหน้าที่เป็นครูการบินและเป็นผู้ประเมินกัปตันลีคังกุกอีกด้วย ซึ่งกัปตันลีคังกุกเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันคนใหม่ของเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด หลังจากผ่านการฝึกอบรมกับเครื่อง Flight Simulator เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขามีประสบการณ์การบินรวม เก้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง และมีประสบการณ์กับเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพียงแค่ สี่สิบสาม ชั่วโมงบินเท่านั้น โดยที่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำการบินในฐานะกัปตันของเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ มาก่อน ดังนั้นระบบการทำงานของเครื่องบินทั้งสองประเภทนี้มันจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขณะที่กัปตันลีจองมินซึ่งทำหน้าที่เป็นครูฝึกและเป็นผู้ประเมินของกัปตันลีคังกุกบนเที่ยวบินนี้ แม้ว่าตัวเขาจะมีประสบการณ์การบินรวมมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง และเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ถึง สามพันสองร้อย ชั่วโมง แต่ในฐานะครูฝึก เขายังไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้มากนัก และเที่ยวบินนี้มันก็เป็นเที่ยวบินแรกของเขาในฐานะครูฝึก การขาดประสบการณ์ในด้านนี้ของเขาน่าจะทำให้เขารอนานเกินไป ก่อนที่จะเข้าแทรกแซงการควบคุมเครื่องบินที่อาจจะเกิดวิกฤตได้ ในฐานะครูการบิน เขาควรที่จะรู้ว่าจุดไหนคือวิกฤต จุดไหนควรปล่อยให้นักบินที่เข้ารับการทดสอบได้แก้ไขปัญหา แต่เขาก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มากพอ และรอให้เครื่องบินอยู่ในสถานการณ์วิกฤต จึงพยายามเข้าควบคุมเครื่องบินเอง และมันก็สายเกินไป ซึ่งถ้าหากเขาเห็นและเข้าแทรกแซงการทำงานของกัปตันลีคังกุกได้เร็วกว่านี้ อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้ทีมสืบสวนยังพบว่า สายการบินเอเชียนายังมีนโยบายให้นักบินทำการลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอตเกือบทุกครั้ง ไม่ว่าสภาพอากาศในวันที่ทำการบินจะเป็นแบบไหน พวกเขาปลูกฝังให้นักบินเชื่อในระบบอัตโนมัติ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกัปตันลีคังกุกจึงรู้สึกประหม่าและกดดัน เมื่อเขาจำเป็นต้องบินไปลงจอดที่สนามบินในซานฟรานซิสโกด้วยตัวเอง เพราะเขาแทบจะไม่เคยลงจอดด้วยตัวเองเลย ตลอดระยะเวลา เก้าพัน ชั่วโมงบินของเขา ซึ่งความเครียดจากการถูกทดสอบ และการบินมาลงจอดที่สนามบินซานฟรานซิสโกครั้งแรกของเขา ก็ต้องเจอกับการลงจอดที่มีความท้าทายเฉพาะตัวของสนามบินแห่งนี้ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นความผิดพลาดไปหมด และมันก็กลายเป็นเที่ยวบินที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นจนได้ เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในตอนนี้ทีมสืบสวนรู้แล้วว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เที่ยวบินทดสอบกัปตันคนใหม่ของ Asiana Airlines กำลังจะเดินทางมาลงจอดที่สนามบินในซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นสนามบินที่มีการจราจรพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ นักบินจะต้องบินเข้ามาด้วยความสูงมากกว่าปกติ และจะต้องลดระดับความสูงลงมาอย่างรวดเร็วจนกระทั่งลงจอดที่รันเวย์ ตามปกติแล้ว Asiana Airlines มีนโยบายให้นักบินพยายามทำการลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอตทุกครั้งถ้าเป็นไปได้ ซึ่งการลงจอดด้วยระบบออโต้ไพลอตเครื่องบินจะต้องใช้สัญญาณนำร่องที่ปล่อยออกมาจากปลายรันเวย์นำทางเครื่องบินลงจอดที่สนามบินให้ได้อย่างปลอดภัย แต่ในวันนี้ระบบนำร่องที่สนามบินมีการปิดปรับปรุงเพื่อซ่อมแซม จึงทำให้นักบินของเที่ยวบิน สองหนึ่งสี่ จำเป็นต้องลงจอดด้วยสายตาตัวเอง แต่การที่ตัวเขาไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการลงจอดด้วยตัวเองมากนัก ประกอบกับการลงจอดที่สนามบินซานฟรานซิสโก มีรูปแบบการลงจอดที่ไม่เหมือนกับสนามบินแห่งอื่นๆ และการถูกกดดันจากครูการบินที่คอยประเมินการทำงานของเขาอยู่ด้านข้าง มันจึงทำให้เขารู้สึกประหม่าจนทำให้ตัวเขาเผลอไปกดเปลี่ยนโหมดผิดไปในระหว่างการลดระดับ ส่งผลให้เครื่องบินมีการไต่ระดับขึ้นแทนที่จะลดระดับลง แม้ว่าเขาพยายามจะแก้ไขสถานการณ์โดยการดึงคันเร่งลงมาจนต่ำสุด แต่มันก็ส่งผลให้เครื่องยนต์มีกำลังไม่เพียงพอที่จะพาเครื่องบินลำนี้ไปให้ถึงรันเวย์ได้ ขณะที่กัปตันลีจองมินครูการบินและผู้ประเมินของกัปตันลีคังกุ๊ก ตัวเขาเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการเป็นครูการบินด้วยเช่นเดียวกัน เขาปล่อยให้สถานการณ์เลวร้ายจนถึงขั้นวิกฤต ไม่เข้าแทรกแซงการทำงานของลูกศิษย์ของเขา จนกระทั่งเครื่องบินได้ส่งสัญญาณเตือนว่า เครื่องบินบินอยู่ต่ำเกินไป และอาจจะตกลงไปในทะเลก่อนจะถึงสนามบิน เขาจึงเข้าควบคุมเครื่องบินแทนกัปตันลีคังกุ๊ก แต่มันก็สายเกินไป เครื่องบินกระแทกเข้ากับเขื่อนกั้นน้ำทะเล จนกลายเป็นอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้น ขณะที่ผู้เสียชีวิตทั้งสามคนของอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ เด็กมัธยมชาวจีนที่กำลังไปเข้าแคมป์ภาคฤดูร้อนในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งสามคนต้องมาจบชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ โดยเฉพาะในรายของยีเมิ่งหยวนถูกพบอยู่ภายใต้โฟมดับเพลิงด้านนอกเครื่องบิน และมีรอยถูกเหยียบโดยรถดับเพลิงที่เข้ามาดับไฟหลังเกิดอุบัติเหตุ จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่ายีเมิ่งหยวนเสียชีวิตเพราะถูกรถดับเพลิงชนเข้าขณะหนีออกมาจากเครื่องบินหรือไม่ แต่ก็มีการเปิดเผยผลชันสูตรออกมาภายหลังว่า เธอได้เสียชีวิตก่อนที่รถดับเพลิงจะเข้ามาเหยียบบนร่างของเธอแล้ว ทำให้เธอเป็นผู้เสียชีวิตหนึ่งในสองคนที่ถูกพบอยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะที่หลิวยี่เป่งผู้เสียชีวิตรายที่สามเสียชีวิตหลังจากการเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้เพียงแค่หกวัน หลังจากสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ ทีมสืบสวนได้แนะนำให้สายการบินต่างๆ ใช้เวลาการฝึกอบรมนักบินสำหรับการลงจอดด้วยสายตาให้มากขึ้น แม้ว่าระบบออโต้ไพลอตจะมีความแม่นยำและเกิดความผิดพลาดน้อย แต่นักบินก็ต้องมีความชำนาญในการลงจอดด้วยตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องให้โบอิ้งออกแบบพัฒนาระบบอัตโนมัติให้มีความซับซ้อนที่น้อยลง และมีการเตือนที่เร็วขึ้น หากเครื่องบินมีความเร็วที่ต่ำเกินไป การเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตและทำการแก้ไข ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดเช่นนี้ เกิดขึ้นได้อีกครั้งในอนาคต เพราะมันอาจจะมีความสูญเสียที่มากกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Asiana Airlines เที่ยวบินที่ สองหนึ่งสี่ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ